สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ 6 ช่องทางเรียนออนไลน์นะครับของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เอาละครับแค่วันแรกเว็บก็ล่มแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีอีกช่องทางอื่นๆอีกถึง 6 ช่องทางนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ที่ผมจะมาแนะนำอันแรกก็คือนะครับถ้าดูผ่านทีวีดิจิตอลนะครับก็ ช่อง 37 ถึง 51 นะครับแต่ถ้าเป็นทีวีดาวเทียม Ku-Band นะครับก็ช่อง 186 นะครับถึงช่อง 200 นะครับ สำหรับทีวีดาวเทียม C-Band นะครับก็ช่อง 337 ถึงช่อง 351 นะครับหรือจะดูที่เว็บไซต์ www.dltv.ac.th นะครับ เข้าไปที่ นะครับ dltv.ac.th นะครับก็จะมี ให้เลือกตามชั้นเรียนของน้องๆนะครับตั้งแต่ประถมที่ 1 จนถึงมัธยมที่ 6 ครับผม หรือ ใครที่ใช้มือถือก็จะเป็นเข้ามาที่แอป DLTV นะครับสำหรับมือถือ DLTV นะครับทั้ง iOS และ Android สำหรับ YouTube นะครับสามารถมาดูได้ที่ ช่อง DLTV 1 จนถึง DLTV 15 นะครับ DLTV 1 ก็จะเป็นป.1 ก็ตามนี้ DLTV 1 ป.1 นะครับ DLTV 2 ก็คือประถมศึกษาปีที่ 2 ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง DLTV 15 ก็มัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก็เสิร์ชตรงช่องนี้ได้เลยครับว่า DLTV 1 2 3 น้องๆเรียนอยู่ชั้นไหนก็ ดูได้เลยครับ ไล่เสิร์ชไว้ได้เลย พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ DLTV ม.3 อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับม.3 ก็ DLTV 9 ช่องทางไหนล่มก็ลองเปลี่ยนไปเป็นช่องทางอื่นนะครับผมก็วันนี้ก็มีมาแนะนำเท่านี้ครับขอบคุณครับ